สำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 แถลงข่าวเตรียมความพร้อมการจัดกิจกรรมเนื่องในวันวิสาขบูชาครับ ที่โรงเรียนบ้านสองคอนสิริครุราชตำบลบ้านขามอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
งาน เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 ร่วมกับ
นายกิตติพจน์ผลพิลา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาขอนแก่นเขต
พี่น้องประชาชนและ
4 และพระครูสุตตศาสนการ
เจ้าคณะ อำเภอในพื้นที่นะครับก็ร่วมกันขามอำเภอหนองพองขอนแก่น
รองเจ้าคณะอำเภอน้ำพอง ร่วมแถลงข่าวการจัดการนมัสการพระธาตุขามแก่น
งานนมัสการพระธาตุขามแก่นพวกเราก็จัดต่อเนื่องกันมาเป็นปีนี้เป็นปีที่ 8 ประชาชนชาวขอนแก่นแล้วก็
เนื่องในวันวิสาขบูชาประจำปี 2558 ที่วัดเจติยภูมิ ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งของพระธาตุขามแก่น
ทั่วประเทศนะครับ
นายกิติพจน์กล่าวว่าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาการประถมศึกษาขอนแก่นเขต
นมัสการพระธาตุขามแก่น นะครับ ก็จัด
4 ได้มอบหมายให้จัดงานนมัสการพระธาตุขามแก่น
ยิ่งใหญ่ ทุกปีนะครับเพื่อสืบสานพระพุทธศาสนา
เนื่องในวันวิสาขบูชา ในวันที่ 1 มิถุนายนนี้
และก็ให้นักเรียนอีกส่วนหนึ่งก็คือนักเรียนจะได้
โดยจัดให้พุทธศาสนิกชนเข้าสักการะองค์พระธาตุขามแก่น
ศึกษาชวนให้
พร้อมเปิดตำนานประวัติความเป็นมาของพระธาตุขามแก่น
พี่น้องคนไทยนะครับได้ทำบุญตักบาตรเวียนเทียนในวันวิสาข
ในส่วนของเด็กนักเรียน ได้เปิดแหล่งเรียนรู้ 4 ฐานการเรียนรู้ประกอบด้วย
ครูบาอาจารย์หรือนักเรียนก็ที่มาร่วมงานเกือบ
ฐานตรัสรู้ ฐานปรินิพพาน
20,000 คนก็จะ
ฐานประสูติ และฐานประวัติพระธาตุขามแก่น
นุ่งชุดขาวกันทั้งหมด นะ
โดยนักเรียนที่เข้ามาศึกษาอย่างฐานการเรียนรู้ครบทั้ง 4 ฐาน จะได้รับเกียรติบัตร ส่วนโรงเรียนคุณธรรมนำชีวิตที่ผ่านการประเมินจำนวน 8 โรงเรียน จะได้เข้ารับโล่รางวัลจากประธานในพิธี
คุณธรรม
ทางด้านพระครูสุตตศาสนการแถลงเพิ่มเติมว่า
เพราะฉะนั้น พวกเราในฐานะที่
ในช่วงเช้าได้เปิดให้มีการทำบุญใส่บาตรพระสงฆ์
พวกเราเป็นชาวพุทธ
88 รูป เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เขามักจะมองว่าเป็นเรื่องผิวเผิน แต่ที่จริงเรื่องวัฒนธรรมประเพณีเป็นเรื่องที่มีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของ
การฟังเทศนา ธรรมะ กิจกรรมเวียนเทียน ซึ่งการจัดงานวันวิสาขบูชาในครั้งนี้ทางคณะสงฆ์จังหวัดขอนแก่น
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนอีสานเนี่ย พวกเราก็มีความตั้งใจที่จะให้เป็น
ได้เห็นความสำคัญในการจัดกิจกรรม เพื่อเป็นรูปแบบสากลให้มากขึ้น
รูปธรรมและก็ให้คนทั้ง
โดยเป็นการก้าวเข้าสู่สังคมอาเซียน
88 รูป เพื่อมา
ศาสนาและวัฒนธรรม
รับบิณฑบาต
เป็นสิ่งล้อมรวมจิตใจของคนในสังคม
เพื่อเป็นการถวายพระราชกุศลแด่
ให้มีคุณภาพ และมีการนำเสนอประวัติความเป็นมาของพระธาตุขามแก่น สิ่งดีๆที่มีอยู่คู่กับจังหวัดขอนแก่น ให้สังคมประชาคมอาเซียน ได้รับรู้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระธาตุขามแก่น